วันนี้วันกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็อากาศดีเช่นเคย ขณะนี้ประมาณบ่ายโมง อุณหภูมิก็ประมาณ 25 องศา ใส่เสื้อตัวเดียวได้เลยนะครับ หลังจากที่ กินข้าวเช้าบวกเที่ยงไปเมื่อกี้เนี่ย ก็เลย จะเดินไปที่ บ้านลูกสาว คนโตนะครับ บน Epsworth Street เยื้องๆตรงข้ามกับ โรงเรียน OAK BAY High School เขาเรียนจบแล้วนะครับ รับอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือแค่ อีกอาทิตย์หนึ่งอะไรของเขาแหละนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเขาค่อยตามกลับไปเมืองไทย แดดดีมาก เดี๋ยวจะบันทึกสัก หนึ่งคลิปไปเลยนะครับ 3 นาที รถไปแล้วนะครับ อันนู้น รถเช่า โอ้รถเก๋มาก ดูท้องฟ้า อากาศดีจริงๆนะครับ เขาบอกว่า 4 เดือนที่แบบ ไม่หนาวมาก นะครับคนไทยเล่าให้ฟังว่า 4 เดือนที่ไม่หนาวมากก็ สามารถที่จะ ใช้ชีวิตข้างนอกได้เล่น outdoor sport จักรยานมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาหนาวเขาก็ หนาว แต่ว่าหนาว ค่อนข้างน้อยที่สุดแล้ว ใน ประเทศแคนาดาทำให้ คน เข้ามาพักอาศัย เยอะแล้วก็ ราคา ที่ดินก็สูงขึ้น นะครับ อันนี้ผมก็เดินอยู่ลืมบอกเลย ผมเดินอยู่บน Fort Street นะครับ กำลังตัดกับ Fern Street ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเริ่มที่ Cordova Street นะครับ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ต้องขออภัย นี่ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะมีปุ่มให้กดเราก็กด ปุ๊บ โอเค นี่เขาก็มีทางให้ จักรยานขี่นะเนี่ยเขาขี่มา ขี่ได้อย่างปลอดภัยมีที่กั้นไว้นะครับ จักรยานก็สามารถที่จะ ขี่ได้อย่างจริงจังอะ เนี่ยฮะ สามารถขี่ได้อย่างจริงจังเลย ไม่ต้องไปกังวล กับการ ต้องใช้ถนน ที่ใช้ทางเดียวกับ รถหรือรถบัสนะครับ Fort Street และ โอเคครับ ก็ บันทึกไว้ เป็นอีกล็อกหนึ่ง ที่เดินอยู่ในวิกตอเรียนะครับ นี้ใกล้ เข้าใกล้ Oak Bay แล้วล่ะ บนถนนFort Street นะครับ FORT แล้วก็ Street โอเค แค่นี้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ อยู่นี่ก็ ชอบเดินนะครับ อากาศวันนี้อากาศดีประมาณสัก 15 ถึง 20 องศานะครับ ก็สามารถเดินได้สบาย วันนี้เขาไปทำธุระกัน ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเดินไปที่ โรงเรียนก็ประมาณ 300 เมตรจริงๆนะครับ ความเห็นผมมาเรียนที่แคนาดาดีนะครับ ดีแต่ว่าต้อง อดทน ต้องอดทนทั้งร่างกายและจิตใจ ในการปรับตัว อาหารการกิน ความคิดความอ่าน ก็บางทีเราก็ เจอ อะไรไม่ดี พูดตรงๆเจอคน ยัง มีความเหยียดๆอยู่ก็ต้อง อดทนนะฮะ ก็ต้อง ฝ่าฟันไปได้ ลูกเขาก็ อดทนอยู่นะฮะเขาก็ไม่ค่อยเล่าให้ผมฟังหรอก แต่ก็ได้ยินมาเหมือนกัน นะครับ แต่โดยทั่วไป 85-90% โอเคอะ นี่ มีป้ายข้ามถนนอยู่นะครับ เราก็จะข้ามถนน ข้ามถนนเลย ไม่คุ้นเลยนะครับว่าที่นี่รถเขา หยุดให้คนข้ามจริงๆนะข้ามมาแล้วฮะ <laughs> จากเมืองไทยข้ามถนนทางม้าลายตายนะฮะ มีโอกาส ถูกชนตายได้ นี่ก็ถึงแล้ว ข้ามมาก็ถึงเรียบร้อย นะครับ โรงเรียน OAK BAY HIGH School เขาก็มีมาตรฐาน ที่ดีนะครับ ถ้าถามผมใครอยากมาเรียนมาเลย นะ แล้วก็ ต้องดูว่า ความเชี่ยวชาญเขามีตรงกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาเชี่ยวชาญ อะไรนะครับแต่เห็นลูกเขาก็ชอบอยู่ที่นี่ ก็เป็นสังคมของเขาเลย อยู่ตั้ง2 ปีม.5 ม.6 ไม่มีโอกาสไปถ่าย ให้ดูข้างในนะครับ เพราะถ่ายอยู่ข้างนอกเงี้ยข้างในก็ไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ดูเอาว่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แต่ข้างนอกก็โอเคอยู่ เขาไม่ค่อยคุ้นนะฮะ <laughs> คนที่นี่เขาค่อนข้าง private นะฮะเขาไม่ค่อยคุ้น แล้วก็พยายามแบบ หลบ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 นะฮะไม่ให้ติดอย่างเงี้ย